lakoi Dota 2 สวัสดีครับ วันนี้นะครับอย่างที่เห็นชื่อคลิปนะครับ 5 เทคนิคให้คุณ last creep ได้แม่นขึ้นนะครับก็สาเหตุเนี่ยมันมาจากที่ปล่อยคลิป 1K ออกไปนะที่ coaching 1K อันนั้นนะที่บอกว่าทำยังไงให้เล่น 1K แล้วฟาร์มไวซึ่งจากคอมเมนต์ในคลิปนั้นแล้วจากตอนที่ทำคลิปนั่นเองเนี่ยก็พบว่ามีหลายคนนะตอนนี้ที่ยังแบบรู้สึกว่า last creep ไม่ค่อยได้นะรวมถึงนักเรียนในคลิปนั้นด้วยนะก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมานะก็อยากให้ทุกคน last creep ได้ดีขึ้นเพราะว่าการ last creep เนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะคือในช่วงยืนเลนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นหัวใจเลยเพราะว่าถ้าเราไม่ last creep เนี่ยคือเราไม่โจมตี creep ที่สุดท้ายเนี่ยเราก็จะไม่ได้ตังค์เลยนะคือเงินเราจะช้ามากเทียบกับฝั่งตรงข้ามหรือเงินเราจะช้ามากเทียบกับที่เราสามารถฟาร์มได้จริงๆนะคือบางทีถ้าเกิด rank 1,000ฝั่งตรงข้ามก็ฟาร์มช้าเท่าเราแหละแต่ว่าถ้าเกิดเราเรียนรู้ที่เราจะ last creep ดีๆอ่ะการยืนเลนเราจะพัฒนาด้วยแล้วเราจะฟาร์มได้เร็วขึ้นหลังจากนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ในคลิปนี้เนี่ยมาดูกันดีกว่าว่า5เทคนิคที่ลาก่อยรวบรวมมาในการ last creep มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยคือในช่วงแรกเนี่ยให้โจมตีทีสุดท้ายจริงๆนะครับคือ creep เนี่ยเลือดมันค่อยๆลดไปเรื่อยๆถูกปะให้เราตีแบบทีสุดท้ายแบบถ้าเราไม่ตีมันจะโดน creep แย่ง last แล้วอ่ะเราค่อยตีนะครับคือวิธีคือให้มองเลือด creep ทุกตัวตลอดเวลาแล้วมองว่า creep ตัวไหนที่มันโดน damage อยู่อ่ะมันโดนตัวอื่นรุมตีอยู่อ่ะแล้วเราก็พยายามที่จะ last ตัวนั้นก่อนอันนี้ผมพูดคำว่า last น่ะผมรวมถึง deny ด้วยนะคือการ last creep ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือเราได้เงินได้เลเวลการ deny ก็คือการ last creep ฝั่งตัวเองนะครับซึ่งจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้เลเวลน้อยลงแล้วก็ไม่ได้ตังค์นั่นเองซึ่งก็จะสังเกตว่าการ last creep เนี่ยทำได้ทั้งสองฝั่งเลยนั่นหมายความว่าศัตรูเนี่ยก็พยายาม last creep เราและ deny creep เขาส่วนเราเนี่ยก็จะพยายาม last creep เขาและ deny creep เรานึกไหมคือมันก็เลยเป็นกระบวนการที่ทั้งสองฝ่ายเหมือนแข่งกันทำตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเทคนิคข้อแรกนะคือให้มองเลือด creep แล้วมองว่า creep ตัวไหนที่มันโดนลุมตีอยู่นะแล้วเราก็เตรียมตัวที่จะโจมตีตัวนั้นนะครับ ทีนี้เทคนิคข้อ2ที่จะทำให้เทคนิคข้อแรกง่ายขึ้นเนี่ยคือให้ยึดตามการโจมตีของ creep นะครับคือเนี่ยดูเวลา creep มันตีกันนะไอตัวตีใกล้มันก็จะทุบใช่ไหมไอตัวตีไกลมันก็จะปล่อย projectile ออกมาโจมตีอะไรเงี้ยนะให้เราเล็งจังหวะการโจมตีตามอันนั้นนะครับหรือถ้ามันมีฮีโร่ศัตรูป้วนเปี้ยนอยู่ด้วยเนี่ยก็ให้เอาฮีโร่ศัตรูมาคำนวณด้วยแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยให้ดู creep ตีกันเองก่อนแล้วอย่างเงี้ยอย่าง creep ตัวเนี้ยเลือดมันลดเป็นจังหวะเลยเห็นปะคือเลือด creep มันจะลดเป็นจังหวะตามการโจมตีของ creep อยู่แล้วเพราะว่า creep มันก็มี attack speed ที่ fix ไว้แล้ว creep มันก็โจมตีโดยอัตโนมัติของมันเองตลอดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะไม่ได้ยากมากเพียงแค่เราต้องดู จังหวะนิดนึงว่าแบบเนี่ยเลือดมันค่อยๆลดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วฟาดไปทีสุดท้ายอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้คือข้อ2นะครับให้ใส่ใจกับจังหวะที่ creep มันตีกันอะโดยเฉพาะ creep ตีไกลครับ ปกติแล้วเนี่ย creep ตีไกลตีตัวไหนเนี่ยเราเล็งตัวนั้นได้เลยเพราะว่าเลือดมันจะลดไวกว่าเพื่อน creep ตีไกลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตีแรงกับปกตินะอันนี้ไม่นับป้อมนะคือ creep ตีไกลมันจะตีแรงกว่า creep ตีใกล้ไงเพราะฉะนั้นตัวไหนที่ creep ตีไกลตีอยู่เนี่ยเลือดมันจะลดไวนะเพราะฉะนั้นก็สังเกตไอ้เนี่ย projectile ของ creep ตีไกลเป็นหลักได้เลยนะเวลาแบบยืนเลนเปล่าๆนะ ข้อที่3นะก็คืออยู่ในระยะที่เราโจมตีถึงนะครับ อย่างถ้าเล่นตัวตีใกล้เนี่ยถ้าเรายืนรอตรงนี้เนี่ยหรือเราวิ่งไปวิ่งมาตรงนี้เนี่ยเราอาจจะวิ่งเข้าไปตีไม่ทันนะสมมุติถ้าเราเล่นตัวตีใกล้อยู่ในเลนเนี่ยจุดที่ดีที่สุดที่จะยืน last creep คือติดตัว creep นะเนี่ยเพราะว่า creep เลือดน้อยปุ๊บเราตีได้เลยนะคือแทนที่จะยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยถ้า creep เลือดน้อยเราต้องเดินเข้าไปอีกแป๊บหนึ่งแล้วตีอ่ะบางทีตีไม่ทันนะ เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าจุดที่ดีที่สุดในการยืน last creep คือ ถ้าเราเป็นตัวตีใกล้นะคือติดตัว creep นะ แล้วถามว่าเอ้าทำไงไม่ให้มันตีล่ะ ก็กดปุ่ม S ให้ฮีโร่ยืนอยู่เฉยๆได้นะอย่างเงี้ยผมกดปุ่ม S มันก็ไม่ตีนะเห็นปะเราสามารถยืนเฉยๆข้าง creep ได้โดยใช้คำสั่ง S เข้ามาช่วยนะ S มาจาก stop มานะ มันทำให้ฮีโร่แบบหยุดทำอย่างอื่นอะ ทำให้เราเนี่ยยืนนิ่งๆ แล้วก็รอตีได้เลยนะเนี่ยเริ่มฝึกจากแบบนี้ก็ได้นะ ยืนนิ่งๆ แล้วก็รอตีทีสุดท้าย ยืนนิ่งๆ แล้วก็รอตีทีสุดท้าย ไม่จำเป็นต้องกดคลิกไปคลิกมาคลิกไปคลิกมาไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นเลยนะฮะ ทีนี้เสริมจุดเมื่อกี้อีกนิดนึง ถ้าเราเป็นตัวตีไกลนะเราก็ไม่ต้องเอาตัวไปติด creep ใช่ไหม เพราะเราสามารถตีได้ไกลขึ้นเนี่ย Arc Warden มันก็ตีได้ประมาณเนี้ย แต่ว่าสิ่งที่ต้องคำนวณทดแทนกันก็คือ ระยะเวลาที่projectile เราลอยไปนะ คือทีเนี้ยเราไม่ต้องเอาตัวไปติดก็จริง แต่ว่าการโจมตีของเรามันก็ต้องลอยไปอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยเราต้องกะล่วงหน้านะ เราจะตีทันทีที่ creep เลือดเลือดน้อยเลย แล้วตีเลยให้ last เนี่ยก็ไม่ได้นะ ต่างกับตัวตีใกล้ ตัวตีใกล้จะได้เปรียบตรงนี้นะ ตัวตีใกล้จะ timing ในการ last จังหวะมันจะง่ายกว่า เพราะว่าเราไม่ต้องคำนวณที่เวลามันลอยไป ผมเลือก Arc Warden มาเพราะว่าการโจมตีมันลอยช้าดีนะ ก็เป็นตัวอย่างได้นะเนี่ยก่อนมันจะลอยถึงปุ๊บเนี่ย ก็ต้องกะให้การโจมตีเราเนี่ยมันลอยไปถึงก่อนการโจมตีครั้งถัดไปของ creep นะอย่างเงี้ยผมต้องปล่อยการโจมตีเร็วขึ้น เพราะว่าต้องเล็งให้การโจมตีเนี่ยมันไปถึงก่อน creep ตีไกลนะครับหรือไปถึงก่อน creep ตีใกล้มันจะฟาดอีกทีอย่างตัวเนี้ย ก็ค่อยๆลดไปก่อนปุ๊บแล้วเราก็ตีทีสุดท้ายอะไรเงี้ย อันเนี้ยปุ๊บมันต้องเร็วขึ้นหน่อย ก็ประมาณนี้นะ ก็สรุปนะสรุปเทคนิคข้อที่3นะถ้าเป็นตัวตีใกล้นะเอาตัวไปยืนติด creep เลยนะถ้าเป็นตัวตีไกล ก็ให้ยืนอยู่ในระยะที่ เรากะล่วงหน้าว่า projectile เราจะลอยไปถึงได้ แต่ทีนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นเทคนิคเวลาเหมือนโปรเล่นอะไรเงี้ยหรือเอาจริงไม่ต้องโปรมากหรอกคนที่ last creep เป็นน่ะเขาก็เล่นกันแล้ว ก็คือเวลาเล่นตัวตีไกลเนี่ยการที่เราเดินเข้าไปชาร์จ creep แบบเนี้ยมันก็ทำให้การโจมตีเราเร็วขึ้นนะก็คือทำให้จังหวะมันเร็วขึ้นเนี่ยปุ๊บมันก็ กลายเป็นตัวตีใกล้ไปเลยอ่ะคือเราจะเห็นเวลาแบบบางทีพวกฮีโร่ mid lane ที่มันแย่ง last creep กันอ่ะมันเล่นอย่างนี้เลยนะคือมันเอาตัวมาใกล้ creep มากขึ้น แล้วใครที่ใกล้ creep มากกว่าจะได้ last จะชนะการแข่ง last creep เนื่องจากว่าการโจมตีมันถึงก่อนนะครับแล้วใครที่ฮีโร่แข็งแกร่งกว่าเนี่ยแล้วไล่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามออกไปอ่ะก็จะเป็นฝ่ายที่ได้ยืนใกล้ creep นะครับก็ประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นยิ่ง mid lane เนี่ยอะไรแบบนี้ยิ่งสำคัญนะพวกจังหวะเล็กๆน้อยๆกับการโจมตีระยะที่เรายืนอยู่อะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ข้อ 4 ครับคือใช้ skill ช่วย last creep ด้วยถ้ามีโอกาสนะถามว่าทำไมต้องใช้ skill ช่วย last creep เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ให้เรายืนนิ่งๆเล็ง last แบบนี้หรอกนะคือเนี่ยถ้าเรายืนนิ่งๆเล็ง last แบบนี้ได้เนี่ยมันก็ดีนะแต่มันทำได้แค่เลนที่ไม่มีฮีโร่เท่านั้นแหละแต่ทีเนี้ยถ้ามันเริ่มมีฮีโร่เนี่ยมันก็ต้องมีเทคนิคอย่างอื่นเข้ามาเพราะว่าเราต้องแข่งกับเขาในการ last ไง การใช้ skill last creep เป็นหนึ่งในเทคนิคหลักเลยนะที่ใช้กันนะ แนวคิดก็คือว่า คือถ้าเรารอ creep เลือด50แล้วเราตีเนี่ยโอกาสที่เราได้ last มันจะน้อยกว่า creep เลือดเหลือ100แล้วเราสามารถฆ่า creep ได้เลยนะ นั่นก็คือเราสามารถใช้ skill last ไปเลยหรือเราใช้ skill กับการโจมตีธรรมดาบวกกันแล้วเราเล็งให้มันเข้าไปในจังหวะที่พร้อมกันนะอย่างเช่น PA เนี่ยผมสามารถ last creep ตัวนี้ได้แบบปึ๊บปึ๊บเห็นปะคือปามีดอัดแล้วก็ตีธรรมดาเลยจังหวะแบบนี้เนี่ยจะทำให้ศัตรู deny ไม่ได้นะเพราะการที่จะ deny เนี่ย creep ตัวนั้นต้องเลือดน้อยกว่าครึ่งหลอดก่อนเขาถึงจะโจมตีได้ทีเนี้ยพอ creep ตัวนั้นเลือดเกือบครึ่งหลอดปุ๊บเราสามารถอัด skill พร้อมกับการโจมตีเพื่อ last ไปเลยก่อนที่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามจะมีโอกาสที่จะ deny ซึ่งตรงนี้เนี่ยฮีโร่จำนวนเยอะมากในเกมนี้นะมี skill ที่ช่วย last creep ได้หมดนะ skill ที่เป็น damage อะไรก็ตามที่เราอัพมาในช่วงแรกเนี่ยก็สามารถช่วย last creep ได้และส่วนใหญ่เนี่ยตอนต้นเกมเนี่ยเราก็ไม่ได้เอา mana ไปทำอะไรอยู่แล้วนะและอย่างที่ได้พูดไปในหลายๆคลิปฮีโร่ก็คือมันก็จะดีมากถ้า skill ที่เราใช้ช่วย last creep เนี่ยมันไปโดนฮีโร่ศัตรูด้วยคือบาง skill มันเป็น skill หมู่ไงพวกปล่อยคลื่นอะไรเงี้ย ถ้าได้ last creep ด้วยแล้วโดนฮีโร่ด้วยเนี่ยก็ยิ่งดีนะ อันนี้ให้ดูอีกรอบนะเนี่ยสมมุติตัวเนี้ยปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการ last ที่ค่อนข้างรวดเร็วมากนะครับ และเทคนิคข้อที่ 5 ครับ การ aggro creep นะครับ ก่อนที่จะทำการ aggro creep เนี่ยเราต้องสร้างฮีโร่ศัตรูมาก่อนนะครับปั๊บ หลักการของการ aggro creep เนี่ยคือถ้าเราคลิกที่ฮีโร่ศัตรูเนี่ย creep มันจะวิ่งมาหาเราแบบนี้นะนี่เห็นปะ creep มันจะวิ่งมาหาเราเพราะมันจะปกป้องฮีโร่นะครับมันแค้นเรานะคือแค่เราสั่งคำสั่งโจมตีเนี่ย creep มันก็วิ่งมาแล้วนะคือเราไม่ต้องตีจริงๆนะผมแค่คลิกขวาที่ act เนี่ย creep มันหันมาเลยนะ ทีเนี้ยวิธีการใช้เทคนิคนี้ก็คือเรา creep มันตีกันอยู่ตรงนี้เห็นปะเรากดปุ๊บแล้วเราก็วิ่งถอยมา ทีเนี้ยเราจะดึง creep มาใกล้เรามากขึ้นเนี่ยผมดึงมาใกล้แล้วเมื่อกี้จากตรงเนี้ยมาตรงนี้แล้วแล้วผมก็ทำซ้ำได้ด้วยนะครับ คือแต่ทีเนี้ยเทคนิคนี้เนี่ยมันมีแบบการทำงานของมันอยู่ก็คือ ระยะที่เรา aggro creep ได้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 500อ่ะก็คือประมาณระยะที่ creep ตีไกลโจมตีอ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ไกลมากนะถ้าเราจะ aggro creep เนี่ยอันดับแรกคือเราต้องเข้าไปในระยะก่อนคือเนี่ยประมาณเนี้ยยืนอยู่หน้า creep ตีไกลเนี่ยเป็นใช้ได้แล้วก็คลิกที่ฮีโร่แล้วเราก็ลากมา ทีเนี้ย aggro creep เนี่ยมันจะมี cooldown ประมาณ 2 วิ คือถ้าเรากดถี่ไปอ่ะมันก็ไม่ติดนะครับ แต่เนี่ยผมเปลี่ยนตำแหน่ง creep รัวๆเลยเห็นปะอันนี้คือการเปลี่ยนตำแหน่งที่ creep ตีกันนะ แล้ว ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะพยายามทำแบบนี้เหมือนกัน ถ้าสังเกตในเลนเวลาผู้เล่นระดับสูงเล่นกันอ่ะ คือบางทีมันมีการ aggro creep กันไปกันมา แต่ส่วนใหญ่เทคนิคเนี้ยทำให้เวลาเราเล่นตัวที่ สู้เลนเขาไม่ได้อะคือฮีโร่ที่เก่งกว่า บางทีก็ไม่ได้อยากจะ aggro นะ ตัวที่เก่งกว่าคือตัวที่วิ่งเข้าไปสดอีกฝั่งได้อะเราก็ไล่ฮีโร่เขาออกไปดีกว่า ถูกไหมแทนที่เราจะดึง creep มาเราวิ่งไล่เขาออกไปจากเลนเลยคือไล่ให้เขาไปเกาะป้อมเลยอะไรเงี้ยดีกว่า แต่เทคนิคนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กับฮีโร่ที่อ่อนกว่าหน่อย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกตัว carry นะครับ ต้นเกมที่มันสู้ตัว offlane ไม่ได้อะหรือเราอยากจะดึง creep มาให้มันปลอดภัยขึ้นอ่ะเราก็ทำแบบนี้นะครับ ก็ ทบทวนอีกทีนะก็คือคลิกขวาที่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ไม่ว่าฮีโร่ตัวนั้นจะทำอะไรอยู่ก็ไม่เป็นไรนะเนี่ยแอคมันก็ยืนเฉยๆไป แต่ creep มันก็จะวิ่งมาหาเราเสมอนะครับ อันนี้คือ ถ้าเกิดกดแล้วไม่ติดก็แค่กดอีกทีนะ ก็ทำใหม่ก็ได้เนี่ยทำทีๆมันก็ย้ายตำแหน่งมาเรื่อยๆ แล้ว creep เราบางทีมันก็จะวิ่งตามมาด้วย บางทีมันก็จะทะลุไปตี creep ตีไกลศัตรูอะไรเงี้ย เพราะ creep ตีไกลเนี่ยมันมักจะไม่ติด aggro เนื่องจากมันยืนอยู่พ้นระยะ aggro ของเรานะ แล้วก็เวลา aggro creep เนี่ยถ้าเราเดินขึ้นเนินเนี่ยบางที creep มันหลุด vision มันก็จะไม่ตามมานะ แต่ถ้า creep ยังตามมาอยู่เนี่ยก็ให้รู้ไว้ว่าข้างบนนี้มีวอร์ดศัตรูนะ คือถ้าเกิดไม่มี vision เนี่ยก็ aggro ไม่ได้นะ แต่ถ้ามันตามมาได้เนี่ยก็แปลว่ามีวอร์ดอยู่ข้างบนที่ทำให้ creep มันเห็นเราด้วยตลอดเวลา และก็จบไปแล้วสำหรับ 5 เทคนิคการ last creep ให้แม่นขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เอาไปใช้กันดูนะครับ ข้อ 1 ก็คือให้มองเลือด creep ตลอดเวลานะครับ ข้อ 2 คือมองจังหวะการโจมตีของ creep ข้อ 3 คือให้เข้าไปอยู่ในระยะที่เราตีได้นะ ไปยืนนิ่งๆข้าง creep หรือถ้าเป็นตัวตีไกลก็กะเวลาที่การโจมตีเราลอยไปด้วยนะครับ 4 ให้ใช้ skill ช่วย last creep ด้วยนะครับ แล้วก็ข้อ 5 คือใช้การ aggro ดึง creep มาใกล้ขึ้นนะครับ อันนี้แถมนิดนึงนะ คือฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันเฉพาะเป็นของตัวเอง ซึ่งความคุ้นชินจะแตกต่างกัน คือการที่เราจะ last creep กับฮีโร่ตัวใดตัวหนึ่งได้อย่างช่ำๆเนี่ย มันก็อาศัยการที่เล่นฮีโร่ตัวนั้นบ่อยด้วย อย่างเช่นวีเวอร์เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่การโจมตีมันออกค่อนข้างช้า แล้วก็มันจะแบบแอบ delay กับตัวมันเองนิดหน่อยอะนะ เนี่ย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ต้องแบบอาศัยความแบบเนี่ย มันอาศัยความคุ้นชินนิดนึงในการกะล่วงหน้านะ เนี่ยเล่นวีเวอร์เนี่ยก็ต้องกะล่วงหน้านิดนึงแบบเนี้ย แล้วก็ดูเวลาที่projectile มันลอยออกไป แล้วก็ตัวตีใกล้ก็เหมือนกันนะ ตัวตีใกล้บางตัวมันง้างเร็ว บางตัวมันง้างช้านะ นึกถึงตัวง้างช้าๆแบบ Doom เงี้ย คือ Doom อ่ะมันก็ฟาดอย่างเงี้ย มันจะฟาดนานนิดนึงไอ้พวกฮีโร่ตัวใหญ่ๆ แบบ Tidehunter Doom อะไรเงี้ย มันจะง้างนานแล้วก็ฮีโร่ที่มันว่องไวหน่อยพวก Juggernaut หรือ Anti-Mage มันก็จะฟาดเร็วกว่านะกับการโจมตีของมันนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมหน่วงตรงนี้เข้าไปด้วยนะ ซึ่งตรงนี้มันจะมีผลเยอะเวลาเราแข่ง last กับฮีโร่ศัตรูอะถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นตัวแอนิเมชันช้า บางทีแค่แอนิเมชันไวกว่า ก็ได้เปรียบในเลนแล้วนะครับ ได้เปรียบในการ last creep แล้ว และสุดท้ายท้ายสุดของคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณอยากจะ last creep ให้แม่นขึ้นนะครับ จะมีอะไรสำคัญไปกว่าการฝึกฝนนั่นเองนะฮะ คือถ้ารู้สึกตัวว่ายังไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่เนี่ย ก็นี่ครับแค่กดโหมด demo ครับ แล้วก็มายืน last creep เล็งไปเรื่อยๆนะ แค่นี้เนี่ยก็จะทำให้เข้าใจจังหวะมากขึ้นแล้วนะ คือ มือใหม่อ่ะผมก็เห็นหลายคนแบบ free farm แบบนี้แล้วยังพลาด creep อยู่อ่ะ แบบฮีโร่ศัตรูก็โดนโซนออกไปแล้วอ่ะ แต่ว่ายัง last ไม่โดนอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ยืน last creep แบบนี้เนี่ย แล้ว last ให้ได้ทุกตัวนะ ย้ำว่าให้ได้ทุกตัวนะ ก็คิดว่าช่วยได้มากแล้วนะ และ step ต่อไปก็อาจจะเป็นแบบซ้อมกับ bot อะไรเงี้ย ก็ได้เหมือนกันนะ อย่างเมื่อกี้ผมพลาดตัวตีไกลเพราะว่ามัวแต่พูดก็เลยเดินเข้าใกล้ไม่ทันนะ step แรกอะซ้อมแบบนี้แหละ ซ้อมเปล่าๆแบบไม่ต้องมีฮีโร่ศัตรูมากวนใจ แล้ว step 2อะก็ไปซ้อมกับ bot ก็ได้นะ แล้วก็พอ step 3เนี่ยก็ค่อยเริ่มมาซ้อมกับคน คือซ้อมเวลามันมีฮีโร่เนี่ยมันก็จะมีปัจจัยมากขึ้น อย่างเช่นเขาพยายาม aggro creep เราหรือเขาสาด skill ใส่เราอะไรเงี้ย ก็ปัจจัยก็จะมีเยอะขึ้น แต่ว่าถ้าเกิด last แบบเปล่าๆยังโดนไม่มากกว่าแบบ 95% อะไรเงี้ย ไป step 2ไป step 3มันก็จะพลาดมากขึ้นเปล่าๆนะ เนี่ยก็เล่นอย่างเงี้ยแล้วพยายาม last creep deny ให้ได้ทุกตัวนะเราจะเข้าใจด้วยบางทีมันมีความซับซ้อนมากขึ้นอย่างเช่น creep 2ตัวเลือดลดพร้อมกันอ่ะ แล้วเราตีได้ตัวเดียวอ่ะคือเราตี2ตัวพร้อมกันไม่ได้นึกออกปะแต่ creep มันเลือดเท่ากันแล้วมันจะตายพร้อมกัน2ตัวทำยังไงเงี้ยคืออย่างนั้นนะมันหมายความว่าเราต้องทำให้ creep ตัวหนึ่งตายก่อนอีกตัวหนึ่งนะคือเราต้องบางทีเราต้องช่วยตีอีกตัวหนึ่งอ่ะเพื่อให้มันตายเร็วขึ้น เราจะได้ last 2ตัวได้ติดกันอะไรเงี้ยประมาณนั้น เพราะถ้าเกิดเราเลือดมันเท่ากันก็จะพลาดแบบเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบเหมือนเรียนรู้จากสถานการณ์จริงอ่ะเป็นเหมือนสถานการณ์เล็กๆอะไรเงี้ยการ last ในป้อมเหมือนกัน การ last ในป้อมเนี่ยคือเล่นโหมดซ้อมเนี่ยคือซ้อมได้ดีมากนะเป็นโหมดซ้อมเนี่ยเป็นการฝึก last ในป้อมที่ดีมาก เพราะบางทีเนี่ยป้อมมันตี damage มันแรงอ่ะแล้วถ้าเราแทรกการโจมตีของเราเข้าไปไม่ได้อ่ะก็คือเรา last creep ตัวนั้นไม่ได้เลยนะอย่างเงี้ยคือไม่ได้เลยนะบางตัวคือมันแรงไปอ่ะเราต้องใช้ skill ช่วยในการอัด damage เพื่อให้ได้ last creep ตัวนั้นนะครับ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการฝึกทักษะที่สำคัญมากสำหรับมือใหม่นะครับ คือถ้าคุณ last creep deny creep เก่งๆเนี่ยการยืนเลนคุณจะแข็งขึ้นนะ แล้วพอการยืนเลนแข็งขึ้นเนี่ยถ้า last creep deny creep แม่นๆเนี่ยก็เราก็จะเริ่มรวยขึ้นแล้วกดฝั่งตรงข้ามได้มากขึ้นแล้วนะทีนี้พอเรารวยขึ้นปุ๊บเวลาเราฟาร์มป่าเราก็ฟาร์มเร็วขึ้นเหมือนกัน คือทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นหมด แม้แต่ผู้เล่น support เนี่ย ก็ควรจะทำเป็นนะ เพราะว่าเวลาเรามี space ฟาร์มหรือเรามีเลนเนี่ยเราก็ควรจะ last ได้นะ หรือกด skill เพื่อฆ่า creep เอาตังค์ได้นะครับผม นั่นแหละก็คือทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนะครับสำหรับ 5 เทคนิคการ last creep ให้แม่นขึ้น มีอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ใครที่มีเทคนิคอะไรอยู่แล้วเนี่ยก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ หรือดูแล้วเป็นยังไงเนี่ยก็มาแชร์กันได้เช่นกันสำหรับวันนี้ลาก่อยก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกด Subscribe ช่องlakoi Dota 2 และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ